หน้าปลอบุญปลอจักบาน น้อยสวยมาแน่กับไปวัด หาบกระตาขึ้นสลาเท่านั้นล่ะอีห้ามากก็บ่ถากูพระ คอยว่าจะมาล่ะที่สะดอกสิซอยกูแน่ก็บ่ได้ ข้ามวัดข้ามว่าหาหมูหาฝูงสิซอยเหลือบ่มี มีอยู่จะบ่เอิญ ก็มึงมาก่อนกู พระไปใส่เบิดละพระ พระได้หน่อยหลวงไม่ใหญ่ลงมาหลวงต้องสิให้หรือเฝ้าเดี๋ยวคุณห่มผายไว้ห่มผายไว้น้อยไม่ใหญ่ต้องให้พระก็เฝ้าเน้นก็เฝ้าบ่เน้น มานั่งปั๊บจัดพระเข่าเรียบร้อยย่อประเคนพระ พระรับเอาอาลพรเด้อสาธุ ยะถาวริวหาปูลาสาธุนะแม่ถึกเบิร์นนะแม่งวนนี่สาธุสาธุ อืม ไปใส่เรา ไปทำวัดสวนมนต์ตะกูคนวัดคนว่า เบิดบ้านมึงก็เบิงโลดมิตรกูล่ะเป็นหัวหน้า เพิ่นบอกคือคือได้เป็นตะไดพะโล มาเด้อหมู ขึ้นมาเด้อ เตรียมตัว กราบ เยมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ เมมึง เป็นอย่างไรจังตบยุง มันกินเห้าเว้ย ส่งมันไปสวรรค์ พระพนว่าป่าหน้าเด้อหมอมันมาเป็นป่าได้นี่มันโยง มาคู่มือกับบาปคู่มือ อย่าสิเข้าใจว่าอยู่แต่วัด อันใดก็อยู่แต่วัดปุรคนมาวัดบ่เศร้าก็หาว่าหมู่ มึงบ่เข้าวัดจักเทื่อดอก บุญก็อยู่วัดสตัวรับศีลรับพร มึงเบิ่งกูเป็นตัวอย่าง กูเข้าวัดข้ามวัดมาซ้ำใด มิแต่กูแล้วพุ่นว่า เพิ่นบ่ว่าได้กูแล้วเอาเข้าก้นบาทมาหลายกูหมู่เพิ่นก็บ่ว่าได้บ่ กูเสียงมามากก็เต็มเลย ท่านพระครูเห็นกูกวดสลาบ่เศร้าก็เสียงมามาให้กูคือกัน เพิ่นเพิ่นบ่ว่าได้แนวขี้หายเพิ่นน่ะ หาว่าแต่หมู่ บุญก็อยู่แต่วัดสมบ่อยู่บ้านก็สิบ่ได้สบ่ อยู่บ้านก็บ่ทนเอาดอกไง บ่ทนเอาจังใดให้ใจดี บ่แม่นบุญอยู่แต่วัดถ้าบุญอยู่แต่วัดหมามันเฝ้าอยู่นี่มันสิบ่ได้หลายกว่าเฮาบ่ โง่ตายปานนั้นเด้อโคตร มาจำศีลภาวนามาสวดมนต์จังซี่เอาบุญมานำแน่